เรื่องก็มีอยู่ว่าพอดีเมื่อวานเลื่อนฟีด Facebook เจอโพสต์ของเพื่อนค่ะ เพื่อนประกาศตามหาบ้านให้น้อง แล้วทุกคนดูหน้าน้อง อาจากกระบวนการบทสนทนาก็เกิดขึ้นกี่ตัวเธอแปดทุกคนแปดตัว ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ไปเพราะกลัวโดนน้องตกค่ะทุกคน แต่ก็ช่วยนางประกาศตามหาบ้านอยู่นะ คุยไปคุยมาอ่ะรับสองตัวก็ได้วะพอโทรคุยกับเพื่อนเพื่อนบอกน้องมุดอยู่ในท่อนะ ตอนนี้ดีกว่าปล่อยไว้อย่างนี้นะเมิง เออ กูไปก็ได้วะแป๊บเดียว แล้วด้วยแรงยุจากสามีจ้ะไปดูไหมแกจ้าไปดู แทนที่มึงจะห้ามกูไม่เลย มันชวนส่งเลยจ้าทุกคน แล้วก็พูดเหมือนตอนที่ไปรับนางกาแฟมาบอกว่าจะเอาไปไว้บ้านแม่ เดี๋ยวคอยดูนะ จะไปบ้านแม่ไหม เรามาคอยดูกันต่อไปนะคะทุกคน พอเราไปถึงเราก็ไปเจอเจ้าตัวสีขาวลายดำนี้ ส่วนตัวอื่นๆเขาไม่ออกมาเขามุดอยู่ข้างในกับแม่ แต่ตรงเนี้ยมีพี่ๆที่เขาอยู่บ้านเช่าเขามาทำที่นอนให้น้องอยู่นะ น่าจะกลัวน้องหนาว ปรากฏว่าตรงนี้นะทุกคนมีหมาจรอยู่ทั้งหมดหกตัว หนึ่งในนั้นเป็นตัวผู้ ส่วนที่เหลืออีกห้าตัวเป็นตัวเมียหมดเลยจ้า คลอดลูกอ่อนอยู่หนึ่ง ท้องอยู่หนึ่ง เพิ่งคลอดไปก่อนหน้านี้และหาบ้านได้ไปหมดแล้วหนึ่ง และยังไม่ท้องอีกหนึ่ง โอ้โห จะเยอะไปไหน
มันร้อง มันหอน
หนึ่ง สอง อยู่นู่น สาม อันนู้นเท่าไหร่ สี่ สี่
ว่ามันต้องไปแอบมีชู้แน่เลย
อยู่นี่อีกหนึ่งห้า นู่น ในหลุมนู่นอีกหนึ่งเป็นหก คิดดูว่าถ้าท้องแล้วคลอดหมดทุกตัวเนี่ยมันจะมีลูกหมาเพิ่มอีกเยอะขนาดไหนอะทุกคน อยากจะให้โครงการทำหมันเข้ามาตรงนี้จังเลยจะได้เอาน้องๆทำหมันจะได้ไม่ต้องเพิ่มประชากรลูกหมาอีกเนาะไปได้เวลานำเจ้าสองตัวนี้กลับบ้านเราแล้ว
อยู่กับแม่ใหม่อ่ะ รู้เปล่าอย่าดื้อนะ
เอ่อมึงคิดว่าเชื่อได้เหรอคุณเพื่อนคำว่าไม่ดื้อเนี่ยฮะ พอแล้ว นางไม่ไหวเว้ยแก <laughs> ปีนออกมายืนอยู่นอกกล่องดูดิ <laughs> มันบอกว่าไม่ไหวแล้วเมารถ ส่วนไอ้ตัวนั้นไม่สนโลกเลย นอนอย่างเดียวครับ ดู <laughs> ดูดิอ้วกเพื่อนเปิดหัวหมดเลยอ่ะ ไอ้ดูเมารถ น้ำลายเต็มเลย อดทนลูกอีกนิดเดียว เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วลูก มันไม่ไหวเลยนะ อาการมันเป็นยังไง ฮะ มันเมารถใช่ไหม มันไม่ไหวแล้วใช่ไหม <laughs> ไป ลงไปหาคุณหมอเลย ทำประวัติก่อนเลย
ไปแล้ว
ก่อนจะนำน้องเข้าบ้านเราก็นำน้องแวะคลินิกประจำของเรานะคะทุกคน เพื่อทำประวัติทำวัคซีน แล้วก็ให้ยาถ่ายพยาธิแล้วก็ยาเห็บหมัดนะคะ ดูแลสุขภาพน้องในเบื้องต้น
น้ำหนักต่ำแปดกิโล
ป๊าด ป่านนี้สามกิโลแล้วอะ <laughs> สามกิโลเท่ากันเลย สามกิโลเท่ากันเลย ไม่เบานะเราเนี่ย ไปแล้ว เดี๋ยวทุ่มหนึ่งมารับ และเมื่อฉันกลับถึงบ้าน อะไร เฮ้ย อะไรวะ มันมีกลิ่นอะไรวะ มันมีกลิ่นอะไรวะโดนลุมอ่ะ ได้เวลารับเจ้าหมาน้อยจากคลินิกแล้วจ้าทุกคน คุณหมอเห็นหน้าร้องอ๋อเลยจ้าอ้าว เราคนคุ้นเคยกันนั่นเอง เจ้าของใหม่ของเจ้าลูกหมาน้อยสองตัวนี้ งานนี้คุณหมอก็ยังได้ถามไถ่อาการที่แม่โดนไซบีเรียนตัวที่แล้วกัดนะคะ ทุกคนก็ได้คุยถึงน้องกันเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกัน คิดถึงน้องแหละ แต่ก็นะ จบข่าว นี่ไงสมุดประจำตัวของนางทั้งสองได้แล้วค่ะทุกคนไปกลับบ้านเราได้รอบนี้ไม่ให้นั่งหน้าแล้วนะ เดี๋ยวพวกเจ้าจะไม่ไหววินหัวติ้วๆกันอีก เดี๋ยวให้พี่เนตรนั่งดูน้องไปนะคะ แม่มากับพี่เนตรสองคนส่วนพ่ออยู่บ้านแล้วเรียบร้อย จัดการสถานการณ์ที่บ้านรอรับเด็กๆเข้าบ้านค่ะ
ใส่ใส่ถุง
ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน เรามาดูกันว่าสถานการณ์มันจะเป็นเช่นไร เอาไม้เขารู้จักกันก่อนลูกไปไปไปก่อนไปก่อนแล้วไปไปอย่าของน้องนะอย่าน้องนะ ฟังฟังให้เขารู้จักกันอย่าทำน้องนะ มันไม่กัด อุ้ยอุ้ยน้องตกใจน้องตกใจ เอาลงมาลงเออกาแฟเลี้ยงน้องนะ กาแฟมาเลี้ยงน้องนะ เร็ว ทำตาใส่กัน ไม่ไม่มันไม่มี เลี้ยงน้องนะ เอาเฮียมาดูน้องเร็วเร็วเร็วดูน้องเร็วเลี้ยงน้องด้วยเร็ว เร็ว มาดูข้างในเฮีย เออกินนะลูกกินนะลูกกินนะ
ใหญ่เลย
อืม
ใหญ่เลยอ่ะ
กินใหญ่เลยหิว โนโนโน อุ๊ย ทิ้งของลูกที่ต้องตื่นเต้น นะ
เอาน้องนอนแช่เลยแม่
แช่เลย
นอนแช่แล้วสบายใจอ่ะ
เออแช่อย่างนั้นแหละ คือตอนแรกเราจะให้น้องนอนในกล่อง แล้วอยู่ๆน้องก็ถ่ายออกมา จะบอกว่ายาคุณหมอได้ผลไวมาก
เธอดูพยาธิน้อง
ดูดิ จะบอกว่าน้องมีไข่หมัดติดตัวมาด้วยเต็มเลยทุกคน เนี่ย <laughs> เห็นไหม ไอ้ตัวเนี้ยยังไม่ค่อยเห็นนะ ไม่ค่อยชัด แต่ไอ้เจ้าดำเนี่ยสิ เนี่ยเต็มเลย เดี๋ยวน่าจะแหวกให้ดู ดูเต็มเลย พกไข่หมัดมาแบบว่าเต็มพิกัดมาก ดู มีทุกที่เลย แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ เมื่อวานพาน้องแวะให้ยาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็จะหายไปจนหมด จนไม่มีเหลือเลยแม้แต่นิดเดียว อืม ไหนค่อยมาเล่นกับน้องตอนเย็น